ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า มาต่อภาค 2 กับการให้คำแนะนำลูกศิษย์ให้ทำฮวงจุ้ย ซึ่งทั้งหมดแล้วนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐาน ความสะอาด ความสว่าง เป็นระเบียบ และสำคัญที่ความเข้าใจของผู้ทำฮวงจุ้ยด้วย
แล้ว สมมุติว่ามันผิด100แล้วคุณแก้แค่1หรือ2 3อะไรเงี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้วโดยเฉพาะตัวที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือบ้านคนอื่น มันมีผลกับเรา เนี่ยมีหมดเลย
อืม นี่ก็ช่องลม
เพราะถ้าคุณแต่งบ้านใหม่สมมุตินะคุณทาสีใหม่อะไรใหม่แล้วพวกเขาไม่ได้ทำ มันก็เหมือนเราอยู่ ในท่ามกลางอะไรเราก็กลายเป็นตัวประหลาด เด่นไปก็ไม่ได้ต้องกลมกลืน
อ๋อต้องกลมกลืนกับบ้านอื่น
อ่าแล้วก็
ไม่ใช่ฮวงจุ้ย
คือเขาอาจจะไม่ว่าตรงๆแต่ว่าเขาจะค่อนแคะ
หลักฮวงจุ้ย หลักฮวงจุ้ยต้องเป็นสีเดียวกันไม่ใช่เลยต้องแบบใหม่พอๆกัน โซอย่างก็ในหมู่บ้านมา
เพราะว่าเราไม่มีที่มากพอที่เราจะทำอะไรที่เป็นส่วนตัวได้ไง
อันนี้คือหลักฮวงจุ้ย
เนี่ยแล้วพอมันติดกับบ้านอื่นปุ๊บครึ่งเนี้ยมันไม่มีแสงไปแล้ว
ไม่ตอนนี้ถ้าอยู่ถ้าพูดถึงตามสภาพเนี่ยที่เอาหัวมุมแล้วเป็นหัวมุมมังกรด้วยเนี่ยก็กลายเป็นเสือทั้งแถบเลย
ครับ
ใช่ เสือใหญ่เสือยาว
บ้านเพื่อน
อ๋อเราอยู่ทางแถบเสือ
ไม่ใช่
มังกรอันนี้หัว
ไม่
เราอยู่มังกร
อ๋อเราอยู่มังกร
อยู่
แต่ห้ามเสือใหญ่ไง
อืม
ตามหลักฮวงจุ้ยห้ามเสือใหญ่
เหมือนที่อาจารย์บอกว่าห้ามเลือกบ้านหัวมังกรหรือหัวเสือ
ใช่
คือถ้ามันมีเป็นแถวยาวๆมันก็อยู่ประมาณกลางๆ
อยู่ตรงกลาง
กลางๆ
กลางกลางอืม
อยู่หัวท้ายไม่ได้
แล้วก็พอ
มันจะเสียเปรียบ
เป็นบ้านแฝดหรือเป็นทาวน์เฮาส์มันจะมืดเนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยอย่างในบ้านเนี่ย
ไม่มีแสงข้างหนึ่งไม่ได้
พลังเข้าไปไม่ได้
ไม่ได้บ้านมืด
ถึงถามเลยเขาเข้ามาถึงถามว่าปกติเปิดไฟ
เปิดตอนเย็น
ถ้าปกติอยู่แบบนี้
อยู่แบบนี้ก็ไม่มีพลัง
ไม่มี
อ๋อไม่มีพลัง
ไม่มีทางเลย
มันต้องมีแสงธรรมชาติ
อันนี้เนี่ย
อ๋อแสงธรรมชาติ
อาจารย์เพิ่งสอนว่าประตูซ้อนใช่ไหมดูประตูซ้อนดิเขามีประตูไม้แล้วเขายังมีประตูกระจกอีก
ประตูที่อันตรายที่สุดเป็นประตูเหล็ก
ค่ะ
โอเค
ประตูมุ้งลวดประตูเหล็กที่แบบปิดข้างล่างเป็นแผ่นนะ แล้วก็ซ้อนกัน
อ๋อเหมือนสมัยก่อน
แล้วก็เวลาที่ซ้อนกันเนี่ยถ้าเปิดสวนทางกันก็ยิ่งร้ายไปอีก
อืม
สมมุติ
อันเนี้ย
ตัวหน้าเปิดงี้
ครับ
ค่ะ
แล้วตัวในไปเปิดงี้มันคนละฟาก
อ๋อไม่ดีเปิดสวนทาง
อันนี้
พวกนี้อย่างพวกนี้อย่างพวกนี้ถ้าอาจารย์อยู่ฮ่องกงเขาแก้ไง
อันนี้เป็นเพราะว่าความ ขัดแย้งของพลัง
อยู่ฮ่องกงหรือออกเลย
หรือออกเลย โอ้แต่อยู่ฮ่องกงมันจะดูเห็นเหมือนมันจะมี
ใช่
สองชั้น
คือมันปลอดภัยอยู่แล้วไงแต่ว่าเขาก็มักจะทำประตูสองชั้นใช่ป่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ทำไปแล้วถามว่าทำทำไม
อืม
ในเมื่อข้างล่างมันต้องมียาม
อืม
เออส่วนใหญ่ถ้าเผื่ออาจารย์ทำให้อาจารย์ก็จะให้เขาถอด
อืมให้เหลือบ้านเดียว
อืม
เหลือบ้านเดียว
มันไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยอะไรเลย
อะไร
หมายถึงประต
มันไม่ไดู้มีอาถรรพ์ไม่มี
สองชั้น อันนี้
ไม่มี
อันนี้เป็น
มันเป็นเรื่องของ ได้หรือไม่ได้พลัง
รูป รูปลักษณ์
แล้วลักษณะอย่างนี้ก็คือมันก็ขัดแย้งกันเองตั้งแต่ประตูแล้ว
ใช่
อันนึงอันนึงรับอันนึงปฏิเสธเนี่ยเหรอคะ
อย่างเงี้ย มันเยอะไง ดูดิพื้นสองสีต่าง
อืม
แล้วก็เป็น3 step เนี่ยมีสูงมีต่ำ
อืม
ด้วยเวลา
สูงจากมังกรไหลออกไปเสือ
มันทำยากอ่ะ
แต่มันเป็นพื้นเดียว
ใช่
เสมอ
พื้นมันเป็นขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้
อืม ต้องเสมอหมด
พื้นหน้าบ้านอะเหรอคะ
ใช่
พื้น
พอคือหน้าบ้านอ๋อ
ลานทั้งหมด
คือลานจอดรถอย่างนี้
ลานหน้าบ้านมันต้องเรียบ
แล้วก็ในบ้านด้วยไหมคะต้องเสมอหมด
แสดงว่าเขาควร
ดีที่สุดคือบ้านที่เสมอบ้านไม่เล่น
อ๋อ
step
บ้านไม่เล่น step ค่ะ
อย่างห้องครัวเนี่ยนอกจากอยู่ในบ้านไม่ได้เปิดไม่ได้เพราะว่าอันเนี้ยเปิดครัวเปิด มันมีแต่ช่องประตูแต่มันก็ทะลุ
อืม
นึกออกไหมแล้วเวลาเรายืนอย่างเงี้ยถ้าเรามองจริงๆเราก็ เห็
เห็นครัว
นครัวเหมือนกันเขาก็ห้ามเห็นครัวแล้วก็ห้ามเป็นครัวเปิดในบ้านเพราะว่าถ้าเป็นครัวเปิดในบ้านก็เท่าบ้านทั้งหลังเป็นครัว
อ๋อ
วุ่น
เลยบ้านยุคใหม่ๆที่เขาจะแยกห้อง
เพราะนั้นโดยภาพรวมชีวิตก็คืออยู่กับการทำมาหากินหยุดไม่ได้
วุ่นวายอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ได้ ใช้แรงเยอะเด็กคนน้อย
แล้วก็ไม่ได้เยอะด้วย
อ๋อใช้แรงเยอะได้ผลออก คือออกกำลังเยอะ
ได้ผลน้อย
อืม
ทำเยอะแต่ได้น้อย
ใช่
เหมือนแบบทำเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่า
มันหลายอย่างไง และสำคัญที่สุดเนี่ย เตาอ่ะ ต้องรักษาประจำดูแลประจำ
ขัด
ต้องขัด
พี่นึกว่าถือเคสไม่ล้างเตา
ก็อ๋ออันนี้ถือเคสค่ะ
ต้องสะอาด
ไม่ต้องสะอาด
สะอาดมาก
สะอาดเอี่ยม
ทีนี้จะเอายังไงอ่ะ
ทำพื้นฐานให้ได้ก่อนดีไหม
เพราะถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจเนี่ย มันจะรักษาไม่เป็นไง มันจะต้องมีพื้นที่เฉพาะมีตำแหน่งเฉพาะ ซึ่งก็พอทำแล้วก็จะต้องคอยระวัง แต่นี่มัน โดยรวมของมันเต็มไปหมด
ของเยอะเกินไป
เครื่องบินนี่ใครเล่น
ไม่มี
ก็พวกหนูไม่ได้เล่นแต่ว่าแค่สะสม
<laughs> มันเยอะ
อ๋อมันเยอะ
มันเยอะ
เครื่องบินก็ไม่ดีอะ
สูงสุดเนี่ยสูงสุดเลยเนี่ยถ้าวางได้ถูกตำแหน่ง มีแค่9 ลำ
มีอ๋อ9 ลำคือลำเล็กก็นับหมดใช่ไหม
ค่านั้น จะเครื่องบินหรือเรือก็แล้วแต่สูงสุดเลยที่จะให้ดีมีผลดีกับทางฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ต้องไม่เกิน9 ลำ
แล้วติดอย่างนี้มันขัดกับฮวงจุ้ยไหม
อันนี้ มันเท่ากับมันเหมือนมันบินเข้ามาแทงเราอะ
อ๋อต้องหันออกเหรอคะอาจารย์
ทิ่ม
หันออกก็ไม่ได้
หันออกก็ไม่ได้
หันออกไปแทงบ้านเขา
สรุปว่าขายทิ้ง
หาคนซื้ออยู่ พอจะมีคนซื้อไหมคะแถวนี้
แล้ว
โอ้บ้าน
ในบ้านเป็นยังไง
<laughs> ในบ้านเนี่ยเก็บในตู้ยังพอได้แต่ปกติเขาไม่ให้มันเยอะๆไง
อ๋อเก็บในตู้ยังพอได้เพราะอาจารย์บอก
ก็คืออย่างตู้เก็บ
เนี่ยอย่างเงี้ยเก็บไว้ก็ยังพอไหวอยู่แต่สมมติ
แต่มาตั้งอย่างเงี้ยมันเหมือนที่เวลานี้เขายิงโดรนไป ใส่รถถังอ่ะ
อื
อ๋อ
ม
มัน ไม่ได้
นะแล้วการบินไทยพัง
<laughs> คือดีที่สุดดีที่สุดเนี่ย
ค่ะ
คือหาบ้านที่ทุกคนอยู่แล้วเจริญ สมมุติถ้ามีแปลนนะ แต่ถ้าผมว่าไม่ได้ก็เดี๋ยวจะ ทำจุดสำคัญสำคัญให้
ได้ค่ะ
สักนิดนึงเพราะว่าถ้าทำเยอะไปคุณก็ทำไม่เป็นอ่ะ
ถูก
เพราะที่มันจำกัดด้วย
ต้องกลับไป พื้นฐานก่อน
ไม่งั้นคุณต้องเอาเคลียร์ของออกหมดเลย
สะอาดสว่างโล่ง
เคลียร์ของเยอะๆของ
อ่า
สะอาดสว่างโล่ง
อะไรไม่ใช้ไม่เอาเลย
เนี่ยอันเนี้ยคือฮวงจุ้ยอันดับ
ของอะไรไม่ใช้ไม่เอา
ตุ๊กตาแบบกองกอง
แรกเลย
สะอาดสว่างโล่ง
ตุ๊กตากองกองอย่างเงี้ยไม่เอา
โอ้
สว่างนี่หมายถึงอ่านหนังสือได้นะ
สะอาดสว่างโล่ง
โดยไม่เปิดไฟ
อ๋อคือขณะที่อ่านหนังสือได้โดยไม่เปิดไฟค่ะคือเข้าใจแล้ว
ใช่
สามารถมองเห็นตัวหนังสือ
เออ
อืม
ถึงเขาเรียกสว่าง
อย่างเงี้ยไม่
ไอหลังคาที่ทะลุ ทำหลังคากระจกที่ส่อง
ช่องแสงตรงบันได
ตรงบันไดนั่นน่ะ
ค่ะ
มันมืดค่ะ
ใช่แล้วคุณทำเพิ่มเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าไอ้ตอนแรกเราเดินมาถึงมืด
โอเค คือปกติเนี่ยการมีช่องแสงหนึ่งช่องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับบ้านมันทำให้บ้านเนี่ยดี
ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญทิศทางที่คุณมีเนี่ยมันไม่ดี
อ๋อคือทิศบันไดเนี่ยไม่
ทิศทางที่คุณเปิดช่องแสงเนี่ยมันไม่ดี
ควรจะเป็น
มันเป็นทิศอะไร
ไม่เขาห้ามสามทิศหลักๆไม่ให้มี
ค่ะ
ทิศตกเหนือห้ามมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือห้ามมีแล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงใต้ห้ามมีแต่คุณเนี่ยดันอยู่ตะวันออกเฉียงเหนือ
ห้ามมีแสงช่องนั้น
ห้ามมีแสงเพราะว่ามันทำลาย พลัง
อ๋อ แล้วอย่างนี้แล้วมันจะไปเปิดตรงไหนได้ให้มันสว่าง
<laughs> ไม่
ก็ถึงบอกมันต้อง
ก็นี่ไง
ก็นี่ไง
กำลังคิด
อันเนี้ยคือ
พอมันไปกดอ่ะมัน่ซ้อนกันพอมันขยับอันนึงมันก็ไปติดอันนึงมันก็จะติดอันนึงไป
ใช มันต้องทำ ใช่
อ๋อ
เรื่อยๆ
ถึงไม่แนะนำให้ทำไงไม่งั้นมันก็ลื้อกันไปเรื่อย
ก็สู้เราปิดดีกว่า
รื้อไปเรื่อยๆรื้อทั้งหมด
รื้อเยอะรื้อต้องรื้อเกือบเกือบเยอะ
งั้นเราต้องปิดซะดีกว่าใช่ไหมคะเราใช้ไฟแทน
ปิดดีกว่า
จะใช้ไฟกิ่ง
ค่ะแล้วก็ ติดไฟ
อ่า
กิ่งติด
ให้มันสว่าง
ปิดให้มันทึบไปแค่นั้นเอง
แล้วก็ใช้ไฟ
ถ้าทำยากก็แค่หาอะไรทึบๆปิดไปก่อน
ค่ะ
อย่าให้แสงมันลง
อย่าให้แสงลง
แล้วก็ติดไฟกิ่งแทนดีกว่า
หาไฟมาติด ได้
อืม
ไฟกิ่งบันได
ได้ไฟ ตามบันได
คุณเปิดมากี่ปีแล้ว
ป้าเพิ่งมาเปิดเมื่อ2-3 ปี
อ๋อยังดี
ยังดีใช่ไหมคะ
เพราะว่าเวลาที่ติดตำแหน่งนี้แล้วมันจะมีผลกระทบกับผู้ชาย
สุขภาพอะค่ะ
ทุกเรื่อง
อ๋อ
แล้วแต่เวลา
ติดตรงนี้ เฉพาะผู้ชายที่อยู่ในบ้าน มันจะมีผลกระทบกับผู้ชาย
ใช่
อ่ะเขามีผู้ชายคนเดียว
เหมือน 2-3 ปีที่แก
<laughs> เออนั่นแหละ
ป่วย
ป่วยบ่อย
นั่นแหละ
ป่วยบ่อย
เยอะอะค่ะวันนั้น
อืม มันจะมีผลกระทบ นะ
มีผลกระทบผู้ชายงั้นคือปิดดีกว่าติดไฟแทน
ช่องแสง
ทีนี้ก็ไม่รู้จะจัดยังไงด้วยเพราะว่าที่คุณจำกัดแต่เตียงนอนมันขยับไม่ได้เลย จริงๆแล้ว
เอาห้องมาอยู่เอ็น
มันจะต้องขยับเตียง
ค่ะ
แต่ทีนี้เตียง มันขยับไม่ได้ไง
เตียงมันใหญ่ไป
เออ
แล้วถ้าซื้อเตียงใหญ่
แล้วห้องครัวเนี่ย ขยับไปก็ไม่โอเคอยู่ดี เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะอาจารย์ทำไมไม่แก้ให้คือทุกอย่างนี่มันติดไปหมด
โต๊ะอาหารอยู่ตรงนั้นก็ไม่ดี
ถ้าเรามาทำครัวข้างนอกได้ โต๊ะอาหารอยู่ตรงนั้นก็ไม่ดีอะ
ก็ถึงบอกว่าต้องทำห้องไง
มันเป็นโซนที่ไม่เหมาะใช่ไหมคะ
ใช่
ทำห้องสมมติว่า
ย้ายออก
ห้องที่มาทำเป็นครัว
ดี
ได้
ดีกว่า คือเรื่องของเรื่องก็คือเวลาเนี่ยรั้วมันไม่ได้ปิดมันไม่ได้ปิดสนิทไง
ค่ะ
คนมองเห็นครัวไม่ได้ คนนอกมองเห็นครัวไม่ได้เวลายืนอยู่นอกบ้าน
อืม
เพราะถ้ามองเห็นครัวเนี่ยเราจะยิ่งทำมาหากินยาก
แต่ของหนู
เก็บเงินยาก
มีฉากปิดครัวอันนั้นก็พอใช้ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ให้ย้ายออกมาไง
อ๋อ
ไม่ได้
แล้วถ้าเกิดว่าเราตีเป็นพวกผนังเบาขึ้นมาล่ะคะ
ปิดเลยแล้วใช้ประตูเปิด
ปิดแล้วเป็นประตูเปิด
มันก็กินเนื้อในบ้านไง
อ๋อ
มีครัวอยู่ในบ้านก็เหมือนทั้งบ้านเป็นครัวไฟไงเป็นครัวทั้ง
อืม
อ่า
บ้านครัวถ้าเราย้ายครัวไฟมา
ตั้งน้ำ
ไอ้หนูไม่ไปยกไอ้นู่นมาเหรอเครื่องมือแช่
อืม
พยายามเพิ่มรายได้ก่อน
เอามาไหม
ไหน
ที่แช่
ไม่หนูเอาน้ำ
อ๋อ
บางที่ขายรถไม่ได้ <laughs> ขายรถมือสอง
ตั้งน้ำก่อน เพิ่มรายได้ก่อน
ตั้งน้ำคืออะไรนะคะ
ไม่เดี๋ยวเขาจะสอน
อ๋อเดี๋ยว
อาจารย์สั่งอยู่
เพราะช่วงเนี้ย
กำลังออกใบสั่งยาให้
โอเคค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูพอรับยาแล้วหนูจะดีขึ้น
ตอนนี้หนูเป็นผู้ป่วยอยู่
ตอนนี้ผู้ป่วยอยู่
เอาเท่า
รับยาแล้วต้องกินด้วยนะ
ที่
อ๋อต้อง
ได้ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวพอเขาบอกปุ๊บแล้วต้องกินด้วย
ต้องกินด้วย
กินต่อเนื่องอะค่ะ
อืม เอาเท่าที่ทำได้ก่อนเบื้องต้น
ค่ะ
แล้วถ้าเผื่อพอคุณดีขึ้นแล้ว
ค่อยขยับขยับ
คุณอยากขยับกว่านั้นก็ปรึกษาอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจำกัดอ่ะ
ค่ะ
เออ
เดี๋ยว
ทำทีเดียวไม่ได้
ขยับอะ
ตัวไฟออกมาข้างนอก
ดวงดวงเจ้าของบ้านปีนี้ไม่ค่อยดีเหรอครับอาจารย์
มัน
ไม่ใช่ปีนี้20 ปีเลย
เนี่ยมันเริ่มมา 2-3 ปี
อีก
ใช่ใช่
แล้ว
อืม
ใช่
อ๋อ
มัน
อาจารย์
มันเริ่ม
จากนี้ไปอีก20 ปี
บอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวจากเนี้ยไปนับไปอีก20
คือคนหนึ่งมันจะมีเวลา
อ๋อ
ยุคหนึ่ง20 ปี
ค่ะ
อ๋อ
คือคนทั่วไปปกติ
อืม
เพราะนั้นอันเนี้ยมันก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่โบราณแล้ว
อันนี้จะไป 20 ปี
4-5 พันปีก่อนมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ต่อไป
มาจนถึงปัจจุบัน
อืม
เพราะนั้นคนรุ่นก่อนเขาก็คิดว่าเอ้ยแล้วทำยังไงมันถึงจะดีขึ้น
อ๋อ
เขาก็ลองปรับโน่นปรับนี่ จนกระทั่งมันกลายเป็นว่าเอ้ยทำแบบนี้ดีเขาก็จดบันทึกเอาไว้
อืม
มันก็เกิดวิชาฮวงจุ้ยขึ้น
แต่ที่ฮ่องกงฮงจุ้ย
อ๋อ
เข่งกันจริง
นี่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 
เนี่ยอาจารย์โทรมาแล้ว
อาจารย์
อยู่นั่น
อ๋ออาจารย์อยู่ที่นั่น
<laughs> เป็นเด็กที่โตที่นั่น
อ๋อ
อ๋
ถึงว่า
อยู่
อ
แล้ว
ฮ่องกง
อยู่ฮ่องกง
ก็ทำที่นั่น
อ๋อ
ส่วนใหญ่แต่ก็อยู่นู่น
อ๋อส่วนใหญ่อาจารย์
อืม
ฮ่องกง
ตึกพวก
อยู่นู่น
เขาสู้กันจังเลยไอ้เรื่อง
แบงก์
โอ้ย
อันนี้เป็นคนสอนพวกไกด์อ่ะ
สอนที่นั่นด้วย
อ๋อไกล
อืม
เอาเต็มที่เลย1 4 6 2 3เอาเท่าที่ทำได้แต่ว่าขาด 1 4ไม่ได้ เอาแค่สามัญไม่ต้องตามน้ำพิเศษ1 4 6เป็นหลักก่อน แล้วก็เสริมด้วย2 3เตายังเปลี่ยนไม่ได้ยกเว้นว่าครัวย้าย เพราะว่าเตาตอนนี้ จริงๆเตาตอนนี้มันอยู่ที่6พิฆาต
ค่ะ
แต่เป็นหกพิฆาต เจ้าบ้าน แล้วมันบิดไม่ได้เพราะมันยาว
ก็โอเค
เรายกเลิกเตาเก่าแล้วเปลี่ยนเตาใหม่เป็นเตาหัวเดียวแล้ววางหกพิฆาตแล้ว
เขาไม่พอใช้
พอไหมไม่พอ
คนเขาเยอะ
งั้นก็สามหัว
สามหัว
สามหัว
เปลี่ยนเตา
ใหม่เลย
ไม่ถึงเปลี่ยน มันก็บิดไม่ได้
ก็ไม่บิดไง
ไม่บิด
มุมมันมีแค่นั้นเอง
เพิ่มเป็นกระติก
จนกว่า
ตั้งทางหกพิฆาตหันไป
เออ
ไม่เอาเตาใหม่ดีกว่าเพราะอาจารย์อยากให้เปลี่ยนเตา
เปลี่ยนแล้ว
ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
คงอยากเปลี่ยนแล้วเหรอ
เตาสีดำเลยอ่ะ
เอาสามหัวนะเอาหนึ่งหัวหรือสามหัวไม่เอาสอง
อ๋อ
คือเตาเนี่ยเป็นเครื่องมือที่เป็นตัวแทนของการทำมาหากิน เตาเนี่ยต้องสะอาดอยู่ตลอดเวลาน้ำมันเปื้อนอะไรไม่ได้ต้องเช็ด
แต่ข้างใต้เตาก็ต้อง
ต้องดูแลไว้ตลอด ตัวนั้นน่ะตัวเรียกว่าเป็นตัวเรียกทรัพย์เลย เออ นอกจากอยู่ในครัวแล้วต้องรักษาตำแหน่งเตาให้สะอาด
ชำรุดผุไม่ได้ รีบเปลี่ยน
โบราณ
รีบเปลี่ยน
แล้วโบราณก็บอกหัน ทิศตะวันออกไม่ได้ อะไรไอ้เนี่ยตัง ไอ้จะกินทางตัง มันจริงหรือเปล่า
ไม่จริง
ไม่จริงเหรอ
ไม่จริง ไม่จริง มันขึ้นอยู่กับใครไม่ขึ้นอยู่กับบ้านไหน
แต่ละบ้านไม่เหมือนกัน
แล้วบ้านที่ไม่มีเตา
งั้นเราก็ตั้งที่เดิม
บ้านที่ไม่มีเตาก็อ่อนแอ
อ๋อที่ไม่ทำกับข้าวเลยก็อ่อนแอ
อ่อนแอ
ใช่มันมีบางบ้านไม่ทำกินเลย
ไปซื้อเขากิน
ซื้อเขากินอย่างเดียว
พอไปซื้อเขากินมันก็เหมือนหมายถึงทำอะไรมันไม่ค่อยได้กำไร เพราะว่ามันจะต้องเอาส่วนที่เป็นกำไรไปใช้
ค่ะเข้าใจแล้ว
แต่ว่าไม่ควรมีสองหัวควรจะเป็นหนึ่ง
หนึ่งกับ
ควรเป็นขี้
ต้องเป็นขี้ใช่
เอากั้นใหม่
แน่นหมด
ห้องครัวได้ไหม
ได้อยู่
แต่ยิ่งไปกั้นให้มัน
อย่างน้อยก็ยังดีกว่านั้น
กั้นมากไม่ได้
อ๋อกั้นมากไม่ได้
ห้ามกั้น
แค่นี้มันก็มืดแล้ว
ห้องเยอะมากก็ไม่ได้
อ๋อมันเออใช่มันมืดแล้วแค่นั้นก็ดูแล้ว
ยิ่งไปกั้นก็ยิ่งมืด
ห้ามกั้นแล้ว
เอาเท่าที่มีก่อนคือมันไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้
ไม่อยาก
ถ้าจะมากกว่านี้คือต้อง
ย้าย
ต้องรื้อใหม่
มากมันก็มืด
โต๊ะทานอาหารย้ายออกมา
เพราะฉะนั้นทำเท่าที่ทำได้ก่อน ยังไงก็เปลี่ยนแปลงดีขึ้นแต่ว่า
เท่าที่ทำได้
เขานอนโอเคแล้ว
เปลี่ยนเตาแต่อยู่ที่เดิมหันทางเดิม
ใช่ใช่อยากให้มีสามหัว
หนึ่งหรือสาม
ใช่สองอย่าง
ไปซื้อแบบสองหัว
สามหัวเดียวหัวเดียวก็ได้
ปรับโต๊ะอาหารให้
แต่ว่าต้องยกเลิกเตาปิกนิกข้างนอกนะคะ
ทอดปลา
อ๋อปิกนิกตรงนี้
ห้ามมี
คือถ้าจะใช้ก็ต้อง
ทำให้ควบคุมค่าใช้จ่ายในบ้านไม่ได้ควบคุมต้นทุนการทำธุรกิจไม่ได้เอาปิกนิก
เตาปิกนิกออก
ยกเลิก
เตานอกบ้าน
ให้มีที่เดียว
มันคุ้มค่าใช้จ่ายไม่ได้
คุ้มค่าใช้จ่ายไม่ได้
มันมีอีกเยอะบอกไปเรียนเถอะ
เดี๋ยวค่อยๆดูคลิปค่อยๆดู
มันเรียน
ค่ะมันต้องบอกว่าศึกษาศาสตร์ข้างใน
ซื้อมาผิดเล่มเหรอซื้อเล่ม
ไม่หรอก
ก็ซื้อมาอ่านดู
บ้านมันผิดเยอะมันทำนิดๆหน่อยๆมันไม่ได้ผลหรอก
อ๋อ
ที่อาจารย์บอกไงผิดทุกอย่างเลยอ่ะแต่คุณทำอย่างสองอย่าง
มันไม่เข้าใจแล้ว